สัจธรรมข้อต่อไปนะครับ อันนี้สำหรับคนที่มานั่ง สงสัย ว่า อดีตของเราที่เราเป็นตอนนี้เนี่ยมีผลตอนนี้เนี่ย มันมาจากผลของอดีตหรือเปล่าที่เราควบคุมไม่ได้หรือเปล่าที่มันเราต้องกลับไปแก้หรือเปล่าที่ต้องชดใช้กรรมให้เรียบร้อยหรือเปล่า ผมศึกษา หลักสัจธรรมมาเยอะนะครับแล้วก็ จริงทุกครั้งที่มาฟังอับราฮัมฮิกส์นี่มันเขาแบบคมอ่ะเวลาเขาพูดสัจธรรมแล้วมันคมแล้วมันแบบใช่เลยแล้วมีอันเนี้ยคำคมมากเลยคือ the past is irrelevant จบข่าว อดีต ไม่เกี่ยวข้องเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับ คนที่มักจะ เอาอดีตบอกว่าต้องจะแก้ปัญหาตอนนี้ต้องกลับไปอดีตขุดโน่นขุดนี่เนี่ยจริงๆมันเป็นหนึ่งสิ่งก็คือเป็น Freudian theory ก็คือนักจิตวิทยาที่ชื่อว่า Sigmund Freud นะครับที่ดัง แต่จริงๆนั้นเป็นทฤษฎีเก่าแล้วใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็นักจิตวิทยาหลายคนในยุคใหม่เนี่ยก็ confirm เหมือนกันว่าการเข้าไปขุดอดีตบ่อยๆการเข้าไป ย้อนกลับไปเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันทำให้คุณจมปลักมากขึ้น ใช่อาจจะมีเหตุการณ์ในอดีตบางสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ย ยัง แล้วที่คุณเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้เพราะแม่ฉันเคยทำอย่างนี้ฉันเลยไม่ไปไหนไปข้างหน้าไม่ได้นนนี่นนนี่แต่จริงๆแล้วเนี่ยอับราฮัมฮิกส์พูดอย่างชัดเจนมากเลยว่า ถ้าคุณไม่ใช้เวลาปัจจุบันไป ใส่ใจกับเรื่องพวกนั้น มันก็ไม่มี power เลย พูดอีกทีนะ ถ้าคุณไม่ใช้เวลาปัจจุบันเนี่ย ไปใส่ใจกับอดีตไปนั่งงมค้นหากับมันไปนั่งขุดคุยมันขึ้นมา มันก็หมด power ทันที เพราะ power อำนาจทุกอย่างพลังทุกอย่างมันอยู่กับปัจจุบันถ้าคุณเลือกที่จะใช้ เวลาปัจจุบันณขณะนี้ โฟกัส ไปสิ่งที่มัน ประเสริฐสิ่งที่มันทำให้สบายใจสิ่งที่มันดีงามสิ่งที่มันเยี่ยมยอดสิ่งที่มันดีเกี่ยวกับตัวคุณทางที่มันเป็น ที่คุณเนี่ยเป็นที่รักมากของจักรวาลสิ่งเป็นทุกอย่าง ที่มันดีงามเกี่ยวกับตัวคุณคุณขุดมันขึ้นมา แค่นี้คุณก็รู้สึกดีขึ้นในปัจจุบันแล้ว power คุณก็มาแล้ว อย่าไปหลงเชื่อ The past is irrelevant อดีต ไม่เกี่ยวข้องกับคุณเลย จบข่าว